เอาเปิดราคางัวไซส์ใหญ่ครับ แม่สูง 140 งัวลูกแรกครับ เปิดราคา 19,000 ครับ คลิปนี้เอาแต่ทุนไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ไผสนใจครับ เพราะว่าหญ้าหมดแล้วครับพี่น้องครับ มาเอาไปเลี้ยงได้เด้อ งัวฮู้ดีเชื่องดี ลูกเพศเมียครับ ลูกเพศเมียพุ้นนะ โอ้ย สุดยอดอีหลี 19,000 ได้งัวไซส์ใหญ่ๆ มาเอาครับพี่น้อง มาเอา โทรมา สนใจโทรมา แม่ฮู้ดี จับได้บายได้ จับได้บายได้ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่ง บ่ดื้อบ่ซน เนื้อหนังดีหมด แข้งขารับประกันให้ ทกถอน 15 มื้อ นมสี่เต้า สุดยอดอีหลีครับชุดนี้ 19,000 จาก 22,000 เหลือ 19,000 เอาเป็นราคานี่ ราคาต้นทุนแล้ว สนใจโทรด่วนเด้อ เพศสีดำหมดทั้งแม่ทั้งลูก ลำโตยาวๆ นี่เบิ่งสุดยอดอีหลีครับ หาบ่ได้อีกแล้วราคานี้ ฟ้าวโทรพี่น้อง ฟ้าวโทร ลูกเพศเมีย งัวลูกแรก น่าเลี้ยงสุดๆ พี่ลูก ลูกเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงมาเด้อครับเด้อ เพิ่นผสมจริงมา โค้มโตมาครับ ลูกต่อไปแนะนำครับ เอาไปผสมเทียมเอาครับ เพราะว่าแม่โครงสร้างใหญ่อยู่แล้วครับ สะโพกใหญ่ๆ ครับ โครงสร้างใหญ่ๆ ครับ แนวนี้มันต้องผสมเทียมครับพี่น้องครับ ผสมเทียมผสมหลอดครับ แนวนี้ครับ นี่งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ แต่ว่าขายถืกก็ซื่อ 19,000 ฟ้าวโทรพี่น้อง ฟ้าวโทร สนใจโทรด่วน พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่เบิ่งครับ บรรยากาศสดๆ ช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าเลยพุ้นนะ เบิ่งโคนหางครับ นี่เบิ่งโคนหางครับ เบิ่งครับ สุดยอดโครงสร้าง สุดยอดโครงสร้าง บ่ธรรมดาครับ แม่เพิ่นบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาเด้อ แม่เพิ่นพุ้น สุดยอดอีหลี 19,000 เท่านั้น เอ้า สนใจโทรด่วนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ มีมาฝากหนึ่งโคม 19,000 สวัสดีครับผม